มีขี้เลนนะนะ
ครับสวัสดีครับเช้าวันพุธ นะครับวันนี้วันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้ อยู่อยู่ ริมทะเล นะครับหาด บริเวณชายทะเลบางพระครับวันนี้คลื่นลมสงบ ครับน้ำลงครับวันนี้น้ำลง เยอะเลยทีเดียวนะไม่มีคนไป ขุดหอยไปเก็บหอยเนี่ยแล้วน้ำลงไปตรงนู้นไกลๆคนก็ก็จะเดินออกไปนะไปเก็บหอยไป ดูของทะเลเนี่ยในนั้นนะก็เดินกันไปนู่นสะพานท่าเทียบเรือที่ผมเดินออกไปทุกวันเนี่ยตอนนี้น้ำลดลงไปถึงข้างล่างนะมันก็จะดูสูงโปร่งขึ้นไปเลยนะเดี๋ยวก็จะเดินไปตรงนั้นนะครับ เนี่ยนะน้ำลงมากเลยแล้วคลื่นลมไม่มีนะสงบ ก็จะไปตรงนู้นแหละนะเนี่ยสภาพเวลาน้ำลงบริเวณนี้ก็จะเป็นหินโสโครกแล้วก็เป็นเป็นโคลนเป็นเลนนะ บรรยากาศคือตรงนี้ลงไปเล่นน้ำไม่ได้ไม่เหมือนกับชายหาดบางแสนซึ่งซึ่งสะอาดแต่ตรงนี้ ลงไปก็จะ เจอแต่ ก้อนหินนะหินโสโครกก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บของ เอ่อ เท้าที่ลงไปเดินอยู่ใน เอ่อในดินเลนนะโอ้เดินมา นี่เดินไป สี่จุดแปดหก เดินไปเท่าไหร่เนี่ย
สี่จุดสี่ศูนย์
สี่จุดสี่ศูนย์ อ่าเดี๋ยววันนี้ลมไม่มีนะ ลมไม่มีคลื่นก็ไม่มาเนี่ยเห็นไหมไม่มีเลยนะน้ำก็หมดน้ำลงด้วยนะนั่งตรงนี้สักพักก็เดี๋ยวไปหาอะไรทาน วันนี้นะอยากจะ อยากจะกินปูซะหน่อยนะเดี๋ยวไปดูไปดูปูตรงนู้นเขาว่ามีปูแกะ นะปูแกะแล้วก็อร่อย
มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
เออมีน้ำจิ้มด้วยนะซื้อไปไปชิมสักหน่อย เออโลละ กิโลละเท่าไหร่นะ
กล่องละสองร้อยห้าสิบ
กล่องละสองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวไปซื้อปูกินสักหน่อยคือฟันไม่ค่อยดีวันนี้กินปูน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเดี๋ยวอร่อยหรือไม่อร่อย ไปดูกันนะสักพักหนึ่งนะ
พี่ตู่
อ่ามาถึงร้านปูแล้วนะอุ้ยตรงนี้เป็นร่องน้ำนี่ใช่ไหม
นี่นี่คลองไง
เออร่องน้ำออกไปเนี่ยอืม
คลองที่เรียกว่าไอ้คลองอะไรนะ
โอ้จุดนี้เป็นร่องน้ำ
คลองสุขีปอะค่ะ
อ๋อร่องน้ำที่ที่เรือเรือเข้ามานะแล้วก็ออกทะเล
จากจากที่เรือเข้าทะเลแต่วันนี้น้ำมัน
นี่นี่มีปูนี่
น้ำมันลง
ปลา
ปลาแดดเดียว
อันนี้ปลาหวาน
ปลาหวานปลากุแลแดดเดียวใช่ไหมอืมแล้วนี่ก็หอยนางรม
อ่าฮะ ไปนางรม
ค่ะ
ตัวใหญ่เลยนี่เนาะ
วันนี้ไม่มีกั้งหรอกั้งไม่มี
ค่ะ
อืม
กั้งไม่มีค่ะ
แหมเสียดาย
เหรอ
เสียดายมาก
กั้ง
กั้งอ้วนไหม
เพราะว่าเรือไต่เรือเขาไม่สบายเข้าโรงพยาบาล
น้ำ น้ำจิ้มมีน้ำจิ้มซีฟู้ดเห็นไหมใช่ไหม
อืมใช่
ใช่ค่ะ
เออน้ำจิ้มซี
ใช่
ไป
ฟู้ดปั่นแล้วคนๆแล้วสวย
คนๆให้มันนี่หน่อย คนๆให้มันฟองมันหลอกลงไปจะ
อืม
อืม
ได้ถ่ายรูปสวยๆลายแดดเดียว
นี่กุกุแลแดดเดียว นะ เนี่ยร้านอยู่ตรง เอ่อหลังหลัง
ศาลเจ้าเนาะ
ตัว
ร้านอยู่ตรงหลังศาลเจ้านะริมริมริมชายทะเลบางพระเนี่ยนะเลย เลยโค้งก่อนที่จะเข้าชายทะเลมาหน่อยหนึ่งนะก็มีของสดๆอะไรเขาทำเอง
อืม
ทำวันต่อวัน
นะวันต่อวันเลยนะถ้า สนใจหรือว่าติดใจรสชาติก็ก็สั่งได้นะเดี๋ยวเขาจะมีเบอร์โทรนะเดี๋ยวมีเบอร์โทรให้
อืม เบอร์เอ
นะหอยนางรมก็ตัวโตเนาะ
จ้ะจ้ะ
เขาไปเก็บมาจากไหนกัน
เขาเขาสั่งเขาซื้อค่ะเขาซื้อ
อ๋อสั่งมาใช่ไหม
เขาซื้อ
ตัวใหญ่เนี่ยไม่ใช่ว่ามาจากที่อื่นนะอันนี้หอยหอยตัวใหญ่เนี่ยแสดงว่าเขาเลี้ยงนะอืม
เดี๋ยวถามค่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องค่ะ น่าจะน่าจะ
อืม
พร้อมใจกันด้วยช่วยกัน
โอ้ยกองทัพบุกละ
<laughs> เราโดนบุก
อืม
อุ้ยหอยได้มาจากไหนเนี่ย
หอยแถวบ้านเราเนี่ยค่ะ
เลยอืม
ล่ะ
หอยบ้านๆเลยค่ะ
เออแต่ตัวมันโตเนาะ
อืม
ค่ะเพราะว่าเป็นหอยแบบหอยค้างป
อืม อีืม
เวลาน้ำลงถึงจะได้ไปตอก
อืม
อ
ทีนึง
เป็นผู้
ที่เมื่อกี้เขา
ืม
เชี่ยวชาญนะ
ตอบ
ตอนนี้ที่เขาตอกนี่ใช่ไหม
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหอย
ใช่ค่ะแต่หนูหนูจะอยู่หนูจะอยู่ฝั่งแถวศรีราชาหน่อยค่ะ
ต้องลงไปลึก อืมเพราะว่าเนี่ยถ้าลงไปต่อยจริงๆตัวมันไม่ใหญ่ขนาดนี้
อืม แต่
ค่ะ
ตัวเบลเองนะ
เขาบอกว่าหอยบ้านเรากับหอยทางทางระยองอ่ะรสชาติต่าง
อืม อืม
นี่ยังไม่ได้แกะเหรอคะ
กัน
นี่กำลังให้
อุ้ยเขาขายวันนั้นห้าสิบแต่ระยองเขาขายร้อยหนึ่ง
อ๋อ
นะ
ค่ะ
แต่ร้อยรสชาติมันต่างพี่เล็กเขาพี่เล็กเขาพิสูจน์ละพี่เล็กเป็นคนซื้อไปพิสูจน์
อืม อืมอืม อ๋อนี่กำลังแกะอยู่นะเนี่ยแกะเห็นไหม
อ่าทำให้พี่
ลองลองดูก่อน
เนี่ยมา
แน่
ก็ได้
ดูให้เขาแกะเลยเนี่ยนะแกะกันสดๆเลย
ทำให้อาจารย์เขาดู
ปูบางพระ ใช่ไหม
ค่ะ
ปูบางพระปู
เป็นได้
บางพระเลยค่ะ
ศรีราชาตัวเราจะขนาดนี้แหละแต่ว่ามันตัวมันจะตัวมันจะแน่น
อ่าได้ใส่
หวานหวาน
เนื้อมันจะอร่อย
นะปูจะแน่นแล้วก็หวานแต่ถ้าปูที่อื่นตัวใหญ่นะตัวใหญ่ก็มันก็จะ
ราคาก็อัพไป
เนื้อเยอะราคาก็จะสูงขึ้นมาแต่ว่าเนื้อมันมันไม่ค่อยแน่นเหมือนพวกโก
นี่
ความหวานต่างกันค่ะ
อันนี้มีไข่เออมีไข่แล้วก็มี
อันนี้อันนี้ไข่
อืมนี่นี่เห็นไหม
อืมอืม
อือหือนะเดี๋ยวเราก็เอาไป
ซื้อไปซื้อไป อืม
เอาไป นะนึ่งร้อนๆนะแล้วกินกับกินกับข้าวกินกับน้ำปลา
อันนี้อันนี้เพิ่งเพิ่งนึ่งเลยค่ะกำลังร้อนๆเลย
อะไร
เออนี่เพิ่งนึ่งมาใช่ไหมอืม
ค่ะ
ทำ
อืม
ค่ะ
ทุกวันใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ของเด่นของ
เอาไปรับมาหรือว่าไปหาเองเรือเองใช่ไหม
อ่าเรือแถวบ้านค่ะเขามา
อืม
อ๋อ
ส่ง
วันนี้เยอะไหมวันนี้หลายกิโลไหม
ก็ก็ก็ได้อยู่ค่ะแต่ก็เราขายปูตัวไปบ้างมี
ได้กี่กิโลวันนี้ได้กี่กิโล
อืม
ประมาณวันนี้ประมาณเกือบยี่สิบโลอ๋อ
โอ้โหเยอะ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 
ลำเดียวค่ะ
อืมเราแกะหมดวันนี้ก็เยอะแล้วนะเนี่ย
ค่ะแต่แต่เราก็คัดปูตัว
มีนึ่ง อืมอืม
คัดปูไปส่งตามแม่ค้าอื่นบ้างแล้วเราก็แกะเอาไว้ทำปูกล่องบ้าง
อ๋อ อ๋อ ปูเนี่ยเขาเขาต้มหรือว่าเขานึ่ง
ข้าวต้มค่ะ
เขาต้มใช่ไหมแต่
ใช่ค่ะ
นะทำให้ ถ้าถ้าต้มนี้รสชาติเป็นไงมันมันไม่จืดเหรอ
อ่าต้มก็คือเราใส่น้ำนิดเดียวก็เป็นเนื้อน้ำของเนื้อปูซะ
อืม
อืมอืม
ส่วนใหญ่ค่ะ
อืมอืมแต่ว่าที่สำคัญที่ต้องใช้ไฟแรง
อืมอืม ถ้าใส่น้ำมากมันก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเนื้อปู
ความหวานมันก็หาย
เมื่อก่อน
ใช่ค่ะ
ไปหมดเลย
ต้มที่บ้านไงพอเรือเข้าต้มเองเพลินไม่
อืมอืม อืม
นี่
กินเขาคุ้งบ้าน
อ๋อเหรอได้ได้เคล็ดลับมาจากป้าบัตรป้าบัตรบอกว่าต้องใช้ไฟแรง
อืม
ต้องใช้ไฟแรง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ใช้เตา
ไฟแรงใช้เวลานานไหมห้านาที
ก็ คือน้ำพอน้ำเดือดจับเวลาไว้สิบนาทีถ้าเกิดปูหนึ่งอ่าปูสิบโลค่ะ
อันนี้ถือว่าปูตัวเล็กเนาะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
อื แต่ว่าโอเคแหละมันก็ต้องเอามามันก็ไม่ถูก
โอ้นี่เนี่ยนี่ไงนะเต็มเลยเนี่ยตัวใหญ่เลย
ของหน่อยชุมพรใช่ไหม
ใช่
ตัวใหญ่ชุมพรเขายังเป็นน่าจะเป็นื
นี่ อ ม
บ้านเราอ่ะมันเก็บกันเยอะไง
ใช่
เป็นร้อยนะเป็นร้อยคนเลยนะชาวประมงอ่ะ
ตัวที่มีตรงนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยเป็น
อ๋อ
อ่
นมมันเหรอ
อุ้ย
าอันนี้อันนี้ไข่นอกกระดองค่ะ
เจ็ดแปด
ไข่นอกกระดอง
แต่แต่เขาสลัดสลัดตัวตัวตัวไปบ้างแล้ว
อืมอืมอืม
เราก็เลยใช่ค่ะเราก็เลยต้องเอาเอามาแต่แต่
ตัวอ่อน
ข้างในคือไข่ค่ะ
อืมอืมอืม
แต่เราไม่เอาใช่ไหมไข่
ไม่
อืม
นอกกระดองเรา
ไม่
ไม่ได้เอา
ไม่เอาเนาะ
ไม่เอาไม่เอา
ค่ะ
อืม
แต่บางคนเขาก็ทานได้นะเอาไปยำ
บางคนเขาก็กินนะอืม
อืมเออเอาไป
เอาไปยำ
นี่ยังร้อนอยู่เลยเนี่ยร้อนอยู่
ใช่
เพิ่งต้ม
เลยนะ
ค่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
เพิ่งต้ม
อืม
ต้มค่ะ
แต่ถือว่าปูนี้ปูไซส์เล็กเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ก็
ใส่
ก็ก็
แน่นแต่ก็
นี่นะ
ก็
แน่นเราเน้นที่แน่นเนาะ
อันนี้ก็
นี่ก็มาดูเขาแกะเลย
พอได้อยู่ค่ะ
เห็นเห็นป้าบัตรอ่ะเขาก็จะมีเล็กสุดอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืมป้าบัตรแกก็แกะเหรอ
ใช่ใช่
จ้ะ
ตัวใหญ่
แกขยันจริงดิ
ลูกมีลูกจ้างแกะ คือเรือที่ไปหลังเกาะสีชังอ่ะจะได้ปูตัวใหญ่ไง
ใช่ของเรามันเป็นชาวประมงบ้านเราเอง
อืม
อืมอืม
ค่ะเขาจะเรือเล็กหน่อย
อืม
ก็ครบวงจรของเขาแหละเนาะ
อืมอืม
ชาวประมงไปหามาแล้วก็มีคนรับมาแกะ
อืมอืม
แล้วก็มีคนส่ง
อืม อืมดีแล้ว
ใช่
<laughs>
ล่ะ
ใช่ได้ดีดี
วงจร
แบ่งแบ่งปันกันทำ
ดีดี
ได้ทำ
ช่วงนี้น้ำมีคลื่นมีคลื่นเยอะลมแรงนี่ปูเยอะเหรอ
อื ม เขาไม่ออกกัน
ก็ไม่ค่อยออกกันนะอืมอืม
เขาไม่ค่อยออกค่ะแต่แต่ชาวประมงลำเล็กเขาก็จะออกอยู่ชายตลิ่งค่ะ
อืมอืมอืมนั่นแหละเลยได้ปลาตัวปูตัวเล็กกันเนาะ
อืมอืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็รอแกะปูอยู่นะแกะ
อุ้ยกว่าจะได้กิน
มีบ้างไหม
ปูได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็จะไป
อาจารย์ไหม
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
กินปูละ
เอาอันนี้
แป๊บหนึ่ง
นะเดี๋ยวก็จะแกะ
เลยเหรอ
ค่ะ
แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไป
เอาอันนี้เลยดีกว่าค่ะ
จะไปไปจิ้มจิ้มน้ำจิ้มกิน
ที่ของหอมมากเลยดีดีดี
นะวันนี้มาชิม
อยากแกะปูทีนึงนะ
เอาเอาอย่าง
นะ
โอ้ย
นี้ไหม
ถ้าสนใจก็นะเดี๋ยวมีเบอร์โทรเบอร์อะไรฝากให้
ถามหน่อยหน่อยหน่อย หน่อยจะเอาแบบชนิดที่ไม่ต้องให้น้องเขาแกะก้างแกะอะไรไหม
นะ โอเค โอเค
เออ
เดี๋ยวต้องให้
เบอร์ติดต่อเจ้าของปูนี่เบอร์อะไรเนี่ยร้าน
ให้ให้เอเมมา ให้เอเมมาก่อนค่อยซื้อกั้ง
เอาเอาเอาเป็นร้านร้านเอาเป็นพี่หรือว่าเป็นหนู
ที่ว่าติดต่อเวลาเราจะสั่งปูแล้วเนี่ยโทรมาเออเอากี่กล่อง
อ๋อเอาเป็นเบอร์ มี
พี่ตุ่ม
กี่กล่องเนี่ย
เอาเบอร์เบอร์เขาเพราะเดี๋ยวพี่ตุ่มเขา
เบอร์
เบอร์
จะไปแต่
ไปเที่ยว
ศูนย์แปด
พี่ตุ่ม
แล้ว
เก้าค่ะ
แต่พี่ตุ่มไปส่งให้ได้
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ศูนย์ห้าสาม
หนึ่งเก้าแปดค่ะ
หนึ่งเก้าแปด
ค่ะ
ศูนย์แปดเก้าศูนย์ศูนย์ห้าสามหนึ่งเก้าแปดชื่อคนขาย
ปุ้ยค่ะ
อุ้ยนะอุ้ยนะคุณอุ้ยนี่นะถ้าสนใจ
อุ้ยปอปลา
ปุ้ยปุ้ยค่ะ
ก็
ปอปลาปอปลาอุ้ย
ปุ้ย
ปุ้ยปุ้ยเออปุ้ยนะถ้าสนใจก็นะสั่งโทรสั่งแล้วเดี๋ยวก็นัดรับกันที่ไหนก็ได้รับรองอร่อยนะปูนี่แน่นมากราคาดีด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อืม สดสด สดใหม่ทุกวัน
ผมจะเอาแบบนี้เนี่ยเนี่ยเอาแบบนี้ไปแล้วเดี๋ยวเนี่ยแหละก็เอาไปจิ้มละ
อืมนี่แหละนะ
ค่ะ
นะกินน้ำน้ำปลากินนะ
เออเออเออเอาไปอยากเปิดแดดอะไร
สีเหลือง
คอนเซนเตอร์มาแต่เช้าเลยมัน
ใช่จะจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยม
การแกะปูนะก้ามปูเนี่ย
เขามีถ้ามีเวลาอย่างเงี้ยเขาก็แกะ
เขาจะแบ่งเป็นสองส่วนนะส่วนแรก
อืม
เนี่ยหน่อยอย่างเงี้ยเขาก็แกะได้นะ
นะนะเห็นไหม
อ๋อ
ถ้าเอามาปุ๊บก็จะสับเลยเนี่ยสับซีกหนึ่งก่อนแล้วก็ดึงออกมันก็จะมีเนื้อโผล่อยู่เออแล้วอีกซีกหนึ่ง
แกะได้หมดเลยนะอืม อืม
ก็จะเป็นด้านหน้าก็มีเนื้ออีกเห็นไหมทำให้เรากินง่าย
คนกินคนกินก็สะดวก
อืม
แต่เรานี่กินปุ๊บเราก็ต่อยเละเลยกิน
<laughs>
เละติดเนื้อเลยโอ้
ทั้งเปลือก ทั้งเปลือกทั้งเนื้อเข้าไปนี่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 เทคนิคจะแกะได้เยอะเห็นไหมอืม
เละ
กินได้เต็มเต็มเนาะ
เนี่ยเนี่ยเต็มเต็มเลยดูนี่ดูชัดๆนะใน
เอาสองกล่องเอาของฝากข้างบ้านกล่อง
เออ
เออใส่ไว้กล่องนะ
ค่ะ
สองกล่องเดี๋ยวไปฝากโอ้เห็นไหมนี่นี่เนี่ยแล้วไปกินเนี่ยอืม สุดยอดสุดยอด
น้องเขาลมพัดจ่อเหงื่อยังแตก
มุกนี่ มะม่วงมะม่วงเอ่ยปูเอ่ยที่แมงวันชอบนักแล
<laughs>
อืมชอบชอบใช่
เราต้องมีวิธีการ
ก็คือต้องเปิดพัดลมพัด
อืม
ใช่
แมลงวัน
ใช่ไล่แมลงวันกางมุ้งกางมุ้งก
อืมให้ดูที่วันหลังเรา
กางมุ้งแกะปูอ่ะ
เออไปเร็วด้วยเป็นเจ้าแรกเจ้าแรกกลางมุ้งแกะปู <laughs> ง่วงก็นอนไปเลย
นี่ส่วนที่เป็นเนื้อเนื้อตรงตรงตรงเนี่ยเห็นไหม
อืม อืมอืม
ก้อน
เออ
ก็
ก็เป็นก้อนอ่ะกินง่ายกินง่าย
แต่แต่แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาร้านอาหารเขาจะเรียกกันเชียงค่ะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้
อืมกันเชียง
อ๋อกันเชียงอืม
ไม่ว่าก้านไหนก็เรียกกันเชียงหมดใช่ไหมหรือว่าเฉพาะกันเชียง
อันนี้คือคือกล้ามค่ะ อัน
กัน
อืม
นี้กล้าม อันนี้คือกันเชียง
กันเชียง
ส่วนส่วนเราถ้าเกิดเราแกะเป็นเป็นในนี่แล้วก็อันนี้เขาเรียกก้อนค่ะ
ก็นะ
ก้อนอ๋อ
ก้อน
อันนี้เขาเรียกก้อน
ก้อนอันนี้ก้อนนี่
อันนี้เขาเรียกกันเชียง
กันเชียง
อืม
และไอเนี่ยอะไรเขาเรียกอะไร
อันนี้เขาเรียกเขาเขาเรียกอ่าสามขาค่ะ
อ๋อสามขาสามขาอืม
ใช่ค่ะ เพราะเขามีอยู่สามขา
ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
กันเชียงสามขาแล้วก็ก้อนคือแกะจากกันเลย
ไอเนี่ยที่มันเป็นเม็ดดำๆเนี่ยเขาคือไข่ไข่
อืม
ใช่
มันมัน
ใช่
มันไปทำให้
เนี่ย เทคนิคการแกะ
แต่หนูหนูให้เขาสลัดไปบางส่วนละ
อืมอืม
แล้วก็ก็จะเหลือติดนิดหน่อย
ถ้าเกิดว่าเราเราแกะอันนี้ออกแล้วเราล้างอีกทีได้ไหมเราต้มเสร็จแล้วเราล้างได้ไหม
ไม่ได้มันตายแล้วค่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ ถ้าเกิดเราแกะ
เราไม่ได้หมายถึงกินให้สินค้าเราดูสะอาดสะอ้านไง
ได้ค่ะ อ่า ค่ะ
อืม
ได้
เนี่ยตัวนี้ใหญ่ที่สุด
สะอาดธรรมดา
อืมอืม
นะ
นะคะ
หนักนะที่หนักเนี่ย
หนักค่ะ
หนักเนี่ย
แต่หนูแกะให้ก็ได้ค่ะ
อืมหนักเนี่ย
อืมทำเป็นที่อาจารย์ไม่ได้
เนี่ยเอานี้เลย
นี่เมื่อก่อนนี่ถือเป็นลูกปูนะเนี่ย
อืมอืมใช่ที่ที่บ้านจะเรียกลูกปู
เดี๋ยวนี้กลายเป็นปูนะ อืม เดี๋ยวนี้กลายแล้ว
แล้วก็ไม่แกะกัน
เราก็ไม่เคยเห็นนะว่าเขาแกะจากตัวขนาดนี้ไปอ่ะ
อืม อืมมีความพยายามมากเลยคนแกะนี่เก่ง
อืมทั้งหมดมันเป็นตังหมดแล้วหน่อยเนื่องจากว่าเขาชั่งกิโลมา
ใช่
อืมอ่าแล้วช่างหรือยังเนี่ยที่
ขาย
เรียบ
แกะเนี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวอันนี้หนูจัดกล่องให้เลย
อืม
อ่า
อย่า อย่ารีบมากจนกระทั่งลืมความความเที่ยงตรงนะ <laughs> ไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่
อ่าช่าง
หมายถึงในในในอาการที่เขาทำจำหน่ายไงเราต้องยึดมั่นความ
ซีเรียส อ๋อ อืม
ต้องเป๊ะต้องเป๊ะเพราะว่าปูทุกเนื้อน้ำหนักทุก
อืม
เพราะแม่ค้าไม่ใช่มีแค่เราเมื่อ
ส่วนเนี่ย เออ
อืม
วานไอ้น้องบอกไม่เป็นไรเจ๊
ประมาณไม่ได้
เมื่อวานไปขายได้กี่กล่องอะพี่
พอพอสุดท้ายแล้วประมาณแล้วขาดทุนนะ
เมื่อวานนี้ขายกั้ง
อืม
โอ้
ขายกั้งคือขายมาวันนั้นอ่ะได้เงินมาเท่าไหร่วะพี่ร้อยพันสามเนาะ
อืม
ที่อะไรนะเล่นอะไรนะหน่อยเขาพูดคำว่าอะไร
เออมันมันลุงล้างเนี่ยมันมีอุปกรณ์เยอะ
ลุงลางเออเออเออนั่นแหละเนี่ย
นี่เนี่ยเขาเสร็จอย่างเงี้ย
เขาบอกเดี๋ยวจะเวลามา
จ้ะจ้ะ
แต่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นกล่องกลมแต่หนู
ซื้อใหม่ก็จะเอาแต่ ก้อน
อืม
ทำให้เป็นกล่องเหลี่ยม
เพราะคนแก่ไงกิน
อืม กล่องเหลี่ยมมันต้องใช้ปริมาณเยอะกว่าสิ
ใช่ค่ะ
กองเหลี่ยมมันจะเรียงง่ายมันเรียงสวย
อืม
กล่องกลมเนี่ยบางที
ก่อนต้มต้องล้างให้สะอาดก่อนนะ
ค่ะ
รสชาติมันจะได้ไม่ ไม่ติดน้ำทะเลนะ จืดๆอร่อยเลย ค้าขายต้อง มีคนสั่งตอนเช้าเนี่ย
นี่หน้ากล่องเราเนี่ยนะเดี๋ยว
ใช่น้ำจิ้ม
แต่เขาไม่ทัน
จะจิ้ม
ทำไม่ทันกันไหมกั้งวันนั้นก็เขาสั่งไว้
จะจิ้ม
ยังยังไม่ได้โทร
สี่สิบกล่อง
confirm เขาเลย
ทำไม่ทันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้โทร confirm เขาเลยว่า
อืม
สินค้าเป็นยังไงบ้างเธอเธอไปนู่นเลยไป
<laughs> นี่ช่วยมาแล้ว
ไป ไปเลยไป
ป้า
เอ้ยเอาไป
ช่วยมาแล้ว
อืมอ่ะนี่มีอุปกรณ์
อืมอืม
การชิมอ่ะโอเค
อ่า อ่าเดี๋ยวชิม
ไม่ถึงค่ะ แต่ทำอย่างอื่นต่อค่ะ แล้วก็จะแกะหอยนางรมทำปล
ทำ
นี่เอาน้ำ
า
ทำวนไปตาม
จิ้มมาชิมนิดเดียวนิดเดียว
ใช่ค่ะ
จ้ะจ้ะทำเอาเอาตัด
ผมก็จิ้ม
ก็ก็ส่วนใหญ่
ตัดสวยไม่เป็นไร
นิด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 
ปูมาหนูก็จะเอา
นิดเดียวโอเค
เออเอาละเดี๋ยวเออนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
เก็บไว้ประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดมีออเดอร์เราก็จะเก็บเยอะหน่อย
เดี๋ยวเราจะชิมละ
แต่ถ้าเกิดเราออเดอร์น้อยเราก็
อ๋อ
ตีส่งปูตัวไปค่ะ
อ๋อส่งร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาเขามาส่งเราแล้วเราไปส่งร้านอีกทีนึง
ใช่ค่ะ แต่เราก็จะได้กำไรน้อยหน่อย
อ่า
แต่เราก็ดีกว่า
ดีกว่าเก็บ
ค่ะ มันได้มันได้ทุก
อืม
มันอยู่ได้กี่
วัน
อืม
ปูถ้าเกิดแช่ฟิตมันจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย
นะนี่น้ำจิ้มเดี๋ยวชิม ชิมส่วนที่เป็น
วันนั้นซื้อไปใส่
ถ้าเกิด
เป็นกล้ามก่อน
ในช่อง อาทิตย์หนึ่ง
นะนี่กล้ามที่เขาแกะเมื่อกี้นะผมก็จะจิ้มเงี้ยอืม
แล้วก็ แล้วก็เอามาอุ่นเข้าไมโครเวฟเพราะว่ากล่องเนี่ย
ตัวเล็กๆมันจะหวาน
อืมน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ด
มันเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ
ทำเลย
อืม
ทำแนะนำได้แซ่บอีหลีเนี่ย
แน่นแน่นหวาน
นะ อืมโอเค
มัน นะแน่นหวานมันเลยเนี่ย
โอเค
นะ
เขาได้รับการ confirm มาจาก
นี่ชิมชิมออเดิร์ฟก่อน
จากไอ้อะไรนะโรงงานแล้ว
นะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่อันนี้ชิ้นนี้ใหม่
เขาส่งโรงงานด้วย
นี่อันนี้ก็จะเป็นกันเชียง นะกันเชียงปูเนี่ยกันเชียง
อืมเพราะมันสดไงมันจะหวาน
นะจิ้ม
น้ำจิ้มจะออกเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็
ออกเปรี้ยวนิดนึงใช่ไหมอืมอืมอืม
แล้วก็เค็มหน่อยเพราะว่าความหวานได้ปูแล้วค่ะ
อืมอืม
พริกขี้หนูอะโรยเลย
ใช่ค่ะอันนี้
ปลูก
เอาแล้วเนี่ย
น้ำพริกขี้หนูเลยค่ะ
ปลูกเองได้นะ
ตอนนี้กำลังกำลังอยู่
มันหยิบ
อืม
มันหยิบที่บ้านปลูก
หวาน
อร่อย
ปลูกจะเยอะก็เยอะ
อืม
เดี๋ยวขออีกชิ้นหนึ่งอืมอีกชิ้นหนึ่ง
อดไม่มีก็ไม่มีเลยเม็ดนึงยังหาไม่ได้อ่ะ
อร่อยอร่อย
ใช่
นี่ต้นปลูกไว้ตั้งหลายต้นไม่มีไม่มี
เนี่ย กันเชียงกันเชียง
กำลังอยู่ค่ะ
ต้องต้องต้องให้โตเท่านี้แหละเพราะว่ายัง
อ่าจิ้มจิ้ม
อืม
ไม่ออกเลยตอนนี้
อันนี้แต่แต่อันนี้มันเป็นพริกใหญ่ค่ะพริกหยวก
นี่ไงออกแล้ว พริกใหญ่
อืม
มันสู้พริกเขียวๆเล็กๆไม่ได้นะ
อืม กินเนื้อหมดก็เหลือแต่กันเชียงเนี้ย นะอร่อยอร่อยมากน้ำจิ้มจะออกหวานหวานนิดนิดเปรี้ยวๆนิดนิด มาแซ่บเลยไปกินที่บ้านวันนี้ชิมชิมโชว์ก่อนนะก็
ตามไปตามไปกินที่บ้านกันปะ
อืม ตามเบอร์โทรศัพท์นะที่แจ้งถ้าสนใจก็ปูบางพระเนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆมีไข่มีอะไรเนี่ย รับรองคุณภาพนะอร่อยสะอาดสดเลยนะ
อะไรในครัวเรือนนะ
อืมโอเคนะโอเคนะครับสวัสดีครับ
อะไรในครัวเรือน